Zombie Apocalypse.
ผู้ใดถามหาเนี่ยมาทำไม รัฐบาลก่อนอั้นนะทุกคนใครเข้ามาแล้วขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับ ใครที่ถามหานะครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> สวัสดีอาจารย์นะครับคุณนัทนะครับคุณแม่บ้านนะครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเลยนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ผู้ใดถามหา มาแล้วพี่น้องก่อนอั้นนะครับผม บ่รู้ว่า สิท่านบัวนะครับ บ่รู้ว่าสิท่านบัวนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะ รออยู่ครับนะครับ <laughs> สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับผมพิมพ์คำว่าสวัสดีสวัสดีครับคุณลำไยคุณแม่มะนาวนะครับคุณมีค่าแค่บางวันนะครับ คุณวราพรนะครับคุณละมุนนะครับสวัสดีครับคุณน้ำเพชรนะแต่ว่ามีข่าวดีมานะครับมีข่าวดีมาก่อนนะครับผมนะคำนวณนะครับ เลขที่ผมคำนวณนะครับแล้วก็เลขสถิตินะอันนี้เลขที่ผมคำนวณแล้วก็เลขสถิติรวมกันนะครับ ก็ได้เป็นเลขตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกนะ เดี๋ยวผมบอกนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนเก้าอี้คนละหนึ่งตัวจ้ะ ใครเข้ามาแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ นโยบาย <laughs> นโยบายนะครับ เก้าอี้คนละตัวนะครับผม นโยบายนะครับผมเก้าอี้คนละตัวนะ <laughs> ช่วยกันครับผม สวัสดีครับคุณอุบลรัตน์นะครับคุณแสงเดือนคุณน้ำอ้อยนะครับ คุณชาลีคุณศรีเหล่าชัยนะครับ คุณนงนุชนะครับคุณเมย์คุณวิรยานะครับสวัสดีจ้า เข้ามาแล้วนะครับ คือเก่าพี่น้อง ขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับหรือ เรียกกันง่ายๆก็คือนะครับ คนละหนึ่งแชร์นะครับผมบ่อยากบอกไลคำนี้นะครับครับ3ตัวแตกเค็งๆพี่น้องนะครับ3ตัวแตกเค็งๆนะครับ อยู่ไซละบ้าเนี่ย3ตัวอีเลย 3ตัวแตกเอ้าหาบ่เห็นแล้วพี่น้องเสีย957งวดวังยานี่นะครับสำหรับใครที่ตามนะครับ957นะ เดี๋ยว ผมจะลงให้อยู่นะครับสำหรับเลข3ตัวนะครับ ผมมีข่าว สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครที่ตามนะครับ ใครที่ติดตามประจำนะครับงวดวังยานี่ได้เต็มๆพี่น้องนะครับโต๊ะเต็มๆ957ทุกคนนะครับเราจะก้าวไปสู่งวดที่5ไปพร้อมๆกันนะครับสุดยอดเลย3ตัวแตกนะครับผมนะ957นะครับเสียดายมันบ่ตรงพี่น้องเสียดายไม่ใช่3ตัวตรงนะครับเสียดายที่บ่แม่น3ตัวตรงนะครับแต่ถ้าใครจำได้นะครับแต่ถ้าใครจำได้นะครับ ต้นปีนะครับ628นะครับเจ้าของผลงาน628นะครับ628 3ตัวตรงนะครับแตกให้แล้วนะครับ มามือนี้นะครับผ่านไป5เดือนนะครับผ่านไป 4-5 เดือนแตกอีกแล้ว3ตัวนะครับแต่ครั้งนี้เป็น3ตัวโต๊ดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่น3ไม่จำเป็นต้องไปเล่น3ตัวตลอดนะทุกคนผมบอกเลยนะครับ ตัดเลนก็ได้ เหมือนเมื่อกี้นะครับผมให้ไป957ใช่ไหมบางคนก็ไปตัดเล่นนะครับ7997ตัดออกมาเล่นหรือว่าพระเจ้าตัดออกมาซ้อยออกมานะครับ เลข3ตัวไม่จำเป็นต้องเล่นแต่เฉพาะ3ตัวนะครับผม วันนี้เราจะมาให้นะครับ รัฐบาลนะครับ เอาไปพี่น้องก่อนอั้นนะครับ รัฐบาลก่อนอั้นแล้วก็นะครับนอยนะครับนอยวันนี้นะครับว่ามักบัว ถามใจเจ้าของก่อนว่ามักบัวว่าโอเคบัวเลขชุดนี้เลขตัวนี้เลขคู่นี้เฮามักบัวนะครับแต่ถ้าชอบนะครับซื้อเลยพี่น้อง แต่ถ้าไม่ชอบบ่เป็นหยังนะครับผ่านได้เลื่อนผ่านได้นะครับ ดวงไผดวงมันมันบ่เข้าไผออกไผอยู่แล้วพี่น้องนะครับ บ่เข้าไผออกไผอยู่แล้วนะครับโอเคครับรัฐบาลก่อนอั้น <coughs> รัฐบาลก่อนอั้นนะทุกคนนะครับ นี่คือวิธีการเข้ากลุ่มนะทุกคนนะครับ @toeyhd นะครับเข้าไปเอาตัวฟัน3ตัวนะครับ3ตัวหมัดเดียวนะครับ3ตัวหมัดเดียวไม่ว่าจะเป็นนอย แนวทางต่างๆนะครับสามารถเข้าไปในไลน์แล้วก็พิมพ์ @toeyhd ได้เลยนะครับนะ3ตัวรัฐบาลรอก่อนนะทุกคนรอก่อนนะครับนะถ้าอยากให้ชัวร์ นะครับถ้าอยากได้ชัวร์ๆนะครับเข้าไปเอาในกลุ่มนะ ตอนนี้นะครับรอก่อนนะสำหรับเลข3ตัวแต่ว่าเลขลับได้แล้วนะครับ <coughs> แต่ว่าเลขลับได้แล้วผมลงให้ในกลุ่มแล้วนะครับ <coughs> ก่อนอั้นนะครับ รัฐบาล ก่อนอั้นรัฐบาลนะครับ ชอบไหม มักบอพี่น้อง ชอบไหมครับ ชอบไหมทุกคน มักบอ ถ้าชอบพิมพ์ว่าชอบนะครับ คันมักพิมพ์ว่ามักนะครับ นะอย่าลืมลิงก์ด้านล่างนะทุกคนนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับบาทละ97นะนอยลาวหุ้นต่างๆเล่นได้หมดนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างเข้าไปนะครับจิ้มลิงก์เขาข้างล่างเข้าไปนะครับนะเลขคู่นี้นะครับเลขคู่นี้นะ มันบ่ได้ดังแค่งวดนี่ผมบอกเลยนะครับอาจจะเป็นเลขที่ดังนะครับ มันดังทุกงวดแหละผมบอกเลยผมก็ฮู้นะครับแต่ พอผมคำนวณได้นะครับคำนวณได้เลขตัวนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนผมเฝ้ามาไล่สดเลยเขาท่านได้กินอยู่พี่น้องนะครับ ผม <laughs> คำนวณได้เพื่อผมเฝ้าออกมาเลยนะครับรีบออกมาไลฟ์สดนะครับกลัวมันอั้นจริงๆทุกคนนะครับ แล้วก็แล้วแต่เราจะชอบหรือเราจะซื้อนะครับสิซื้อนะครับหรือบ่ซื้อแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับถ้าชอบหรือมักนะครับก็จัดเลยนะครับ <laughs> ได้ค่ะเตรียมอัน 95 ทุกคน 95 นะครับนะคิดว่าโผล่แน่นะครับลิงก์ด้านล่างจิ้มแล้วนะครับส่งโพยได้เลยนะครับหุ้นน้อยต่างๆนะครับบาทละ97นะทุกคนฟังบ่ผิดนะครับ บาทละ97นะครับ นับ1 ถึง 5นะครับ ผมจะปิดแล้วนะครับก่อนอั้นนะครับก่อนอั้นนะครับนับ1 ถึง 5ผมจะปิดแล้วนะครับ1 2 3 4 5โอเคครับผม อย่าลืมลิงก์ด้านล่างนะทุกคน <coughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบาทละ97นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ชอบค่ะชอบค่ะสวยครับผม หรือรัฐบาลนะครับทุกหุ้นทุกเลขทุกแนวทางนะครับผมทำให้จากใจนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคดีมันๆเฮงๆร่ำรวยทุกคนนะครับสาธุ โชคดีครับทุกคน <laughs> โชคดีครับเฮงๆมันๆครับผมไปแล้วครับผม